ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะผัด พริกแกงหมูเนื้อสันนะคะสันนอกนะคะ ข่าอ่อนค่ะก็มีนะคะ เนื้อสันนอกนะคะ ข่าอ่อนค่ะ พริกแกงเผ็ดใบมะกรูดกระเทียมค่ะ พริกชี้ฟ้าซอยใบมะกรูดค่ะ ซอสฝาเขียวน้ำมันหอยแล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำตาลค่ะผงนัวและผงชูรสนะคะ มาผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะเติมน้ำมันลงไปค่ะ1ช้อนแกง พริกแกงนะคะ1ขีดใบมะกรูด5ใบ กระเทียม1หัวค่ะ ปรุงรสลงไปในหมูเลยนะคะซอสฝาเขียว1ช้อนแกงน้ำมันหอย1ช้อนแกงน้ำปลา1ช้อนแกงค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ หมูครึ่งขีดหมู2ขีดค่ะ ลงกระทะเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน สุกแล้วนะคะข่าอ่อนค่ะ ประมาณ2ขีดค่ะซอยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ใบมะกรูดค่ะ10ใบพริกชี้ฟ้าแดง10เม็ด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆหมูผัดพริก เนื้อสันนอกนะคะผัดพริกแกงข่าอ่อนค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ